กรุงเทพ มหานครใหญ่ที่เต็มไปด้วยพื้นที่พาณิชยกรรม และโรงงานอุตสาหกรรม จากผลการสำรวจของสำนักอนามัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า มีสถานประกอบการเก็บสะสมสารเคมีในเขตกรุงเทพมากถึง สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แห่ง ซึ่งส่วนใหญ่มีสภาพเก่าและตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน หากผู้ประกอบการขาดความตระหนัก และมีการจัดการสารเคมีไม่ถูกต้องตามมาตรฐานความปลอดภัย อาจเป็นสาเหตุให้เกิดอุบัติภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตรายจากการรั่วไหล เกิดเพลิงไหม้ และระเบิด ส่งผลกระทบต่อประชาชนและทรัพย์สิน ซึ่งจากสถิติระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตรายมีมากถึง สองร้อยหกสิบเอ็ด ครั้ง และมีจำนวนผู้บาดเจ็บ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย เพื่อลดความเสี่ยงภัยจากสารเคมี การลดผลกระทบที่เกิดขึ้น กรุงเทพมหานครจึงได้จัดทำแผนป้องกันอุบัติภัย สารเคมีและวัตถุอันตรายของกรุงเทพมหานคร สอดคล้องกับแผนพัฒนากรุงเทพมหานคร ระยะ ยี่สิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ฉบับปรับปรุง ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การสร้างเมืองปลอดภัย และหยุ่นตัวต่อวิกฤตการณ์ พร้อมทั้งได้จัดฝึกอบรม เจ้าหน้าที่ทีมตอบโต้อุบัติภัยสารเคมี และวัตถุอันตรายกรุงเทพมหานคร หรือ บี เอ็ม เอ Hazmat Team กว่า ห้าร้อย คน โดยมีการฝึกอบรมบุคลากร เพื่อให้พร้อมต่อการรับมือในสถานการณ์ต่างๆ มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความเสี่ยงภัยพิบัติ คณะผู้เข้าอบรมหลักสูตรนักบริหารมหานครระดับสูง รุ่นที่ สิบหก จึงได้จัดทำผลงานรุ่น เรื่อง ทางเลือกทางรอดของกรุงเทพ กับวิกฤตสารเคมีรั่วไหลขึ้น เพื่อนำเสนอข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย การจัดการเคมีและวัตถุอันตราย ต่อผู้บริหารกรุงเทพมหานคร โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมชุมชน เป็นฐาน เจ็ด เอส Model โดยมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง การรับรู้ความเสี่ยง การรับรู้โอกาสที่จะได้รับภัยคุกคามจากสารเคมีและวัตถุอันตราย ด้วยการสร้างเครือข่ายกับคนในชุมชน ให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายของสารเคมี แนวทางป้องกัน รวมไปถึงประชาสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดีย และกำหนดมาตรการเพื่อบังคับใช้อย่างเคร่งครัด สอง การประเมินความเสี่ยงผลกระทบต่อสุขภาพ จากการสัมผัสสารเคมีของชุมชน ด้วยการจัดทำฐานข้อมูลสารเคมีและวัตถุอันตราย ให้เชื่อมโยงกันในระดับพื้นที่เขต และระดับกรุงเทพมหานคร รวมถึงจัดทำระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย และจัดเตรียมผู้เชี่ยวชาญ เพื่อใช้ในการวางแผนรับมืออุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้น สาม หลักการจัดการความปลอดภัยสารเคมีและวัตถุอันตรายของชุมชน ตามหลัก เจ็ด เอส Model ของ McKinsey นำข้อมูลไปพัฒนาแผนการฝึกซ้อมและจำลองเหตุการณ์โดยใช้แนวคิดชุมชนเป็นฐานและมีแผนซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาแผนให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และนี่คือการผนึกกำลังเพื่อร่วมหาทางเลือกทางรอดของกรุงเทพ กับวิกฤตสารเคมีรั่วไหล เพื่อสร้างให้มหานครแห่งนี้เป็นมหานครที่ปลอดภัย